บายบายบาย คิดถึงแล้วเจอกัน ไปที่ทำงานยัง
เปลี่ยนแล้ว เริ่มที่ใหม่อาทิตย์หน้า
ที่ไหน
อยู่แถวๆอยู่ดีแท็ก
อยู่ดีแท็กเหรอ เออทำเรื่องโทรศัพท์กูไม่ใช้ฟรีเลยดิ กูไม่ได้หาผลประโยชน์ กูแสวงหาผลประโยชน์ กูถ่ายวิดีโอ โอ้ย ตาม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 
อะไร ทำตัวเป็นตากล้อง อย่าไปเปิดเผย แหม ทำตัวเป็นปาปาลัชชี่ มึงไม่ถ่ายตอนกูขึ้นเตียงเลยล่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs> กูอยากถ่ายอยู่ โอเคเดี๋ยว
บ๊ายบาย